ทำนายฝัน ฝันเห็นว่าไปงานเลี้ยงสังสรรค์ ระยะนี้ท่านจะติดต่อกับคนต่างชาติ หรือมิตรสหายที่เป็นคนต่างถิ่นต่างภาค พวกเขาเหล่านี้จะนำพาลาภมาให้คุณ ให้ระวังการปวดข้อกระดูกปวดหลัง อาจจะได้เงินคืนจากลูกหนี้แบบไม่คาดคิดมาก่อน ความรัก ถ้าคุณมีความเชื่อมั่นในกันและกันทั้งสองฝ่าย ความสุขจะบังเกิดกับคุณทันที คนที่มีคนรักคู่ครองแล้วจะมีเรื่องทำให้ไม่สบายใจ ขัดใจกันระหองระแหงกันค่อนข้างรุนแรง ง้อแล้วก็ไม่ค่อยหายโกรธ ความรักของคุณค่อนข้างคลุมเครือ ไม่รู้ว่าคุณจะถูกจัดให้อยู่ในตำแหน่งแฟนหรือกิ๊กกันแน่ ดวงการงานการเงิน จะมีปัญหาเรื่องการประสานงาน ไม่ว่าจะเป็นคนสนิทหรือคนข้างนอก แต่ก็จะสามารถฝ่าฟันผ่านไปได้ แค่ใช้ความพยายาม จะมีคนทาบทามให้คุณไปทำงานด้วย แต่ช่วงนี้ดวงยังไม่เหมาะกับการโยกย้ายงาน รอประมาณช่วงสิ้นปีก่อนจะดีกว่า จะมีเกณฑ์การเดินทางด้วยเรื่องของงาน และได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดี เลขเด็ดฝันเห็นว่าไปงานเลี้ยงสังสรรค์ 06 19 63 715 256 ให้ paper doll channel ทำนายฝันให้คุณนะคะ ขอบคุณค่ะ